เรามีของแจกทั้งหมด ยี่สิบ รางวัลด้วยนะคะ เยอะมากเลย เป็นเซตละ สิบ บาทนะคะ มีหลายแบบมาก ทุกอย่าง สิบ บาท อันนี้คืออะไรสิบ บาททุกคน น่ารักไหม ต้องมาแล้วสำเพ็งถูกจริงทุกคน ซื้อ ซื้อ เดินผ่านกี่ร้านกี่ร้านดิฉันก็คือโกยของเยอะมาก Good morning นะคะที่เราทุกคนมาเจอกันนะคะที่ช่อง Amy Kitiya นะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงสี่สิบ นะคะ ก็เป็นเวลาช่วงเช้าเนาะซึ่งวันนี้เราจะไปสำเพ็งกันนะจ๊ะก็บอกได้เลยนะว่าไปคนเดียวนะคะ เนื่องจากเดี๋ยวคุณแฟนนะคะ จะไปทำวีซ่าก็เลยอ่ะไปคนเดียวแล้วกัน ให้ดูสภาพหน้าตอนนี้ก่อน ซึ่งยังไม่ได้แต่งหน้าแล้วก็ไม่ได้ลงสกินแคร์นะคะ แอมก็จะมาลงสกินแคร์ก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นของแอมโกลนะคะ ซึ่งเป็นอันที่แอมเนี่ย test มานานมาก แล้วก็ก่อนหน้านี้เราได้มีการแบบว่า ให้ทุกคนลองตัว test ไป สามร้อย อัน หมดภายในไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมงทุกคน แล้วก็มี feedback มานะคะว่าแบบเนื้อดีมากหลายคนชอบนะ ซึ่งอันเนี้ยนำเข้าสารสกัดจากฝรั่งเศสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาหร่ายแดงนะคะ ที่ช่วยผิวเนี่ยชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็มี Early Boost มีดอก Immortelle นะคะ หรือว่าดอกที่ไม่มีวันร่วงโรยนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาก็เป็นสารสกัดที่ดีมาก เพราะว่าจะช่วยผิวเรานะคะ อิ่มมากขึ้นปลอบประโลมผิวนะ รวมถึงมีสารสกัดน้ำแร่ฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งน้ำแร่นี้เนี่ยเขาจะเขาจะเข้านะคะ ซึมผิวนะ เป็นผิวชั้นลึกนะคะ แล้วก็อบอุ้มความชุ่มชื้นนะคะ ได้ยาวนานถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง ซึ่งอันเนี้ยที่แอมชอบมากนะคะ แล้วที่เสียเวลา test นานเนี่ย เพราะว่าเราไม่ได้อยากได้เนื้อเซรั่มที่มันทาไปแล้วเหมือนอารมณ์โทนเนอร์ทุกคน แต่ว่าอยากได้เนื้อเซรั่มที่ทาแล้วให้ผิวสวยจริง แล้วก็ใช้ตัวเดียวตอนเช้าเนี่ย แล้วก็ลงกันแดดแล้วก็คือจบเลย แล้วก็ที่สำคัญคือไม่อุดตันรูขุมขน แอมจะเปิดตัวนะคะ ในราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ อย่าลืมไปติดตามกันที่เพจแอมโกลได้เลยนะคะ จะบอกว่าสารสกัดทุกอันที่เราเลือกมาเนี่ยก็คือแบบแพงๆทั้งนั้นนะ แต่ว่าอยากทำในราคาที่ทุกคนเนี่ยจับต้องได้ ให้ดูผิวนิดนึงนะคะ ซึ่งผิวเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเงาๆแบบนี้เห็นไหม คือผิวสวยมากแล้วก็ใช้ drop เดียวทาทั้งหน้าและคอได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวแอมกำลังจะไลฟ์นะคะในเพจ Amy Kitiya ซึ่งช่วงนี้แอมไลฟ์บ่อยมากไลฟ์เกือบทุกวันเลย ใครนะคะที่อยากไปดูลุคแต่งหน้านะคะ ก็สามารถไปดูกันได้นะจ๊ะที่เพจ Amy Kitiya จ้า ทุกคนกำลังไลฟ์นะคะ อยู่ในเพจกำลังแต่งหน้ากันอยู่นะตอนนี้นะคะ ก็มีคนนะคะคอมเมนต์มาเกี่ยวกับแอมโกลนะคะ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง มีคนบอกว่าแอมโกลชอบมากเช้านี้เป็นอีกวันที่หน้าฟูมาก รอยจางลงสิวยุบแล้วภายในสามวันเซรั่มซึมเร็วมากไม่เหนียวเดินหนะชอบมากๆ ดีกว่า counter brand อีกอ้า <laughs> มีคนเมนอีกนะคะว่าชอบมากเช้านี้หน้าฟูมากรอยแดงจางลงหน้าฟูมาก ดีใจ มีคนคอมเมนต์ถามว่าเซรั่มจะขายเมื่อไหร่นู่นนั่นคือคนคอมเมนต์เยอะมากบอกว่ารอเซรั่มรอเซรั่มรอเซรั่มนะคะ นี่คือบรรยากาศนะคะ ที่ถนนเยาวราชตอนนี้ทุกคน รถเยอะมาก ซึ่งเราก็จะกินร้านประจำนะคะ ร้านนี้อร่อยมากเยาวราชซอยเก้านะจ๊ะทุกคนค่ะนี่น่ากินมากให้ดูนะคะ นี่เป็นข้าวหน้าหมูนะคะแล้วก็มีหมูกรอบด้วยแล้วดูหมูกรอบดิโคตรน่ากิน นี่เราสั่งอันนี้ไปอีกนะเราสั่งเกาเหลาอีกหนึ่งนะคะเดี๋ยวมามาแชร์กับน้องๆกินให้ดูก่อน คนดูก็หิว คนถ่ายก็หิว หมูกรอบที่นี่คือมันเด็ดจริงๆทุกคน อร่อย นี่นะคะเราไม่ได้สั่งก๋วยจั๊บเราสั่งเป็นเกาเหลามาน่าทานมาก อารมณ์โบราณโบราณเนาะแต่อร่อยเนาะ
หอมพริกไทย
หอมพริกไทยเออ อร่อย
A few moments later.
ทุกคนค่ะซึ่งตอนนี้เราเข้ามากันในซอยสำเพ็งแล้วนะคะจะบอกว่า รอบนี้มาคนค่อนข้างเยอะนะซึ่งเรากำลังจะเดินไปดูนะคะในซอยอ c เซสซอรี่กันแต่ว่าของทางด้านข้างๆเนี่ยก็เยอะเหมือนเดิมนี่มีกระเป๋าต่างๆนานานะคะน่ารักมากดูสิ เนี่ยก็มีกระเป๋าราคาส่งนะคะกระจุกกระจิกคือมีทุกอย่างของลงของเล่นมีหมดนะจ๊ะ นี่ทุกคนของคือแบบเยอะมากมีแบบอย่างนี้ ไว้ตั้งที่บ้านจ้าน่ารักกุ๊บกิ๊บ มีแบบราคาหลักร้อยด้วยนะ เนี่ยน่ารักมากเลยอ่ะโอ้ยของอัปเดตเยอะนะแล้วก็จะมีแบบเป็นอันเล็กแบบนี้ด้วยนะ อันเล็กแบบนี้ก็แค่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ อุ้ยน่ารักทุกคนค่ะซึ่งเมานิดนึงนะคะว่าเราอะเห็นอันเนี้ยมาจากพวกร้านนะคะพวกใน IG แล้วก็ใน Facebook ที่เขายิง ad กันนะจะเป็นแบบ นี่ที่เกี่ยวหูแบบนี้นะคะซึ่งเราเห็นเขาขายอยู่ประมาณสองร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยนะคะแต่ว่าร้านเนี้ยก็คือแค่เก้าสิบบาท
เก้าสิบ
เก้าสิบบาทแล้วคือมีหลายแบบมากแอมถึงบอกว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะเราซื้ออ c เซสซอรี่จากที่อื่นมาเราก็เออโอเคโอเคซื้อไปแต่พอมาเจอที่นี่คือมันถูกจริงๆมีหลายแบบมากอันนี้เนี่ยก็คือราคาแบบเก้าสิบบาทหกสิบบาทเจ็ดสิบบาทเนี่ยแบบเยอะมากทุกคนแล้วเป็นแบบเกี่ยวหูที่ดูแพงๆเนี่ย อันเนี้ยอ่ะเดี๋ยวให้ดูอันนี้นะคะมีสองชิ้นเนาะ แบบนี้นะคะราคาก็คือเก้าสิบบาทนะคะถ้าซื้ออันเดียวก็ร้อยสามสิบอันเนี้ยเก้าสิบห้าบาทเองเป็นดาวน่ารักมากเลยอ่ะ ดูดิ โคตรคิ้วทุกคนรู้ไหมว่าเมื่อวานเนี้ยแอมไปซื้อแบบนี้ใช่ปะ ในยูเนียนะที่เป็นอันใหญ่ๆหัวใจแบบนี้เลยแอมไปซื้อมานะคะสองร้อยเก้าสิบเก้าอันนี้ก็คือสามสิบบาท
อันนี้ก็คือสามสิบบาท
สามสิบบาทนะทุกคนแล้วมีทั้งแบบมุกนะคะมีทั้งแบบเพชร มีอันนี้แบบใหญ่เบลอเธออลังวังเวอร์มากห้าสิบบาทเอง เนี่ยเราก็ดูดิคือแบบมีหลายแบบมากมีดาวมีอะไรต่างๆอันนี้สามสิบห้าบาทเองทุกคนถูกมากเลยอ่ะมีพวกสร้อยด้วยนะคะสร้อยก็คือแบบ เป็นชุบทองคำขาวแล้วคือแบบแบบโคตรเยอะ ทุกคนค่ะร้านแรกนะคะโดนไปแล้วหกร้อยกว่าบาทแต่ว่าได้แต่ของสวยๆมาทั้งนั้นเลยเดี๋ยวเราจะไปร้านต่อไปกันนะคะ ทุกคนค่ะจะมีอีกร้านหนึ่งนะคะที่เป็นร้านที่เราช็อปประจำและถูกมากและแบบสวยด้วยซึ่งจริงๆร้านเนี้ยเขาจะมีแบบสองสาขาทุกคนจะมีแบบสาขาด้านในตึกอีกแล้วก็มีสาขานี้ซึ่งสาขาเนี้ยก็เป็นร้านที่เราซื้อบ่อยพวกสร้อยต่างๆนะคะ สิบบาททุกชิ้นในร้านค่ะ แบบน่ารักมาก สมัยก่อนนะเวลาที่มาสำเพ็งอ่ะจะชอบซื้อมากก็คือนี่ทุกคนให้ดู จะเป็นพวกแบบดินสอปากกาจุกจิกจุกจิกแบบเนี้ยซื้อไปแจกเพื่อนที่โรงเรียนแล้วก็ซื้อไปขายด้วยค่ะ คือถูกมากที่สำเพ็งเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งนะคะช็อปทั้ง
accessory กระเป๋าสร้อย
มีทุกอย่างอะแม้กระทั่งกระเป๋าเดินทางใบเล็กๆก็มีจ้ะ กระเป๋าเดินทางใบเล็กๆน่ารักมากห้าร้อยเก้าสิบ ใครที่แบบว่าชอบแต่งนงแต่งหน้าเป็นช่างแต่งหน้าก็มาซื้อกระเป๋าที่นี่ แม้กระทั่งรองเท้าก็มีค่ะคุณผู้ชมเนี่ยเดินไปคือมีทุกอย่างจริงๆคู่ละหกสิบบาทสองคู่ร้อยหนึ่งแต่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะคะ accessory อีกสาขาหนึ่งซึ่งเป็นสาขาใหญ่นี่คือการชี้เป้าตึกนี้นะคะทุกคนเปิด map มาตึกนี้ของถูกมากเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกันก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่ข้างหน้า อ่ะ และนี่ค่ะก็จะเป็นซอยที่เราจะเดินเข้าไปนี่ก็คือซอยลับที่ดิฉันเนี่ยจะมาช็อป accessory นะคะด้านในเนี่ยลึกมากแต่จะมีแต่ของสิบบาทเยอะมากคุณผู้ชมซอยเนี้ยเป็นซอยที่เราออกมาทุกรอบก็ช็อปทุกรอบตามเข้ามาค่ะ ของถูกมากที่สำคัญก็คือมีแบบให้เลือกเยอะ
ยางมัดผมสร้อยต่างหูนะคะรวมถึงแบบพวกห้อยกระเป๋าต่างๆ
นะคะซึ่งร้านที่เราชอบมาช็อปก็คือร้านเมื่อกี้เลยแต่ว่าจะอยู่สาขาไหนก็คือร้านหนึ่งเก้าแปดเก้านะคะซึ่งร้านเนี้ยจะบอกว่าเจ้าของอ่ะน่ารักมากครั้งที่แล้วอ่ะเรามาถ่ายให้ร้านเขาใช่ป่ะแล้วก็เจ้าของร้านก็บอกมีสองสาขานะคะไปได้ซึ่งบอกก่อนนะว่าร้านไม่ได้มีสปอนเซอร์คือเราอ่ะเป็นลูกค้าที่ซื้อมานานแล้วนะคะก็จะมีเนี่ยเป็นต่างหูแบบมินิมอลต่างๆเบาๆอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็จะมีเป็นแบบที่ ไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไปอะไรพวกเนี้ยนะคะจะบอกว่าร้านเมื่อกี้ใช่ไหมอย่างที่เราดูกันคือเวลาที่เรามาสำเพ็งแนะนำว่าให้เดินให้ทั่วทุกคนเพราะแต่ละร้านเนี่ยคือจะราคาไม่เท่ากันก็ร้านเมื่อกี้นะคะที่เราไปดูเนี่ยถ้าเกิดแบบเนี้ย ราคาที่จับอะก็คือประมาณเก้าสิบบาทอันนี้คือสิบบาททุกละทุกอย่างปะคะในร้าน อันนี้ก็คือทุกอย่างสิบบาทนะคะซึ่งบอกได้เลยว่าใครชอบแบบมินิมอลที่ดูไม่เยอะให้มาดูร้านนี้เพราะว่าแบบเขาเยอะแล้วก็ไม่แพงด้วยอะมาจัดกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะจ๊ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบพวกห่วงห่วงอะไรต่างๆนะคะ คือถูกแล้วก็แบบสวยแบบเยอะ พวกกิ๊บต่างๆ เยอะแยะมากมายนะคะ เด็กในออฟฟิศดิฉันเนี่ยก็จะชอบตีกันแย่งกิ๊บหนีบผมค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะซื้อไปฟาดพวกนางซะหน่อย คลิปวิดีโอนี้เนี่ย มาช็อปของ สิบ บาท ซึ่งแอมจะซื้อนะคะ ไปแจกเพื่อนๆด้วยทั้งหมด ยี่สิบ รางวัลนะคะ ใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะ เตรียมตัวเลย แค่กดแชร์กดไลค์นะคะ คลิปวิดีโอนี้แอมจะหยิบหลายๆอย่าง รางวัลละหลายๆชิ้น โอเคนะ ตามนั้น <laughs> อ่ะ นี่สร้อยน่ารักมาก สร้อยแบบสิบบาททุกชิ้น เราก็จะคาคาไปเนาะ เอาของหลายๆแบบนะคะ น้องหมี อุ้ยมีแบบขนๆด้วย
น่ารัก
ขนๆน่ารัก ซื้อแบบขนๆไปแจกด้วย ซื้อหลายๆรางวัล ใครอยากได้กิ๊บหนีบผม อยากได้ตังหู อยากได้อะไรมิ้นมา แจกทั้งหมด ยี่สิบ รางวัลนะคะ แชร์กันเข้ามาเยอะๆค่ะ อู้ อันนี้ก็น่ารักนะเนี่ย ซื้อ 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 มินิมอล น้อยแต่มาก เบาแต่สวย ไม่เยอะ เนี่ยกรุบกริบอะไรพวกนี้ดูสิ อันนี้คืออะไรสิบบาททุกคน น่ารักไหม น่ารักมาก เดี๋ยวจะเอาซื้อไปให้ฝากทุกคนด้วยนะคะ หลายๆชิ้นแล้วทุกคนเอาไปคละกัน ซื้อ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 และซื้อ น่ารัก เยอะมากคุณผู้ชม ซื้อหรือแจกเอาดีๆ ก็แจกด้วยใช้ด้วย ทั้งหมดเนี่ย เนี่ยสามสี่ถุงห้าถุงอะทั้งหมดห้าร้อยสามสิบคือถูกมาก ถูกแบบต้องมาแล้วสำเพ็งถูกจริงทุกคนจ่ายตังค์ก่อน อย่าโมแต่โม้จ่ายตังค์ก่อน ทุกคนซึ่งในเวิร์กนะคะ ของตึกที่แอมมาถ่ายอ่ะเขาจะเป็นร้านที่แบบส่วนใหญ่จะสิบบาททุกร้านเลย แล้วก็เข้ามาดูด้านในนะคะเนี่ยก็จะมีแบบต่างหูพวกเป็นขนนกฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงน่ารักแบบเนี้ยเนี่ยทั้งหมดเนี้ยคือชิ้นละสิบบาทหมดเลยนะ เก๋เวอร์ดูดิแบบอย่างนี้ เออ แล้วก็มีแบบมุกด้วยนะคะ แบบมุกก็สวย คือแบบไม่เหมือนสิบบาทอะแต่คือเขาขายแค่สิบบาท แต่ที่ Amazing กว่าคือจะพามาดูตรงนี้ค่ะ ควรจะให้ดูเป็นแผงๆแบบนี้ คือมีแบบเยอะมากนะ เมื่อกี้ก็ถามพี่เขาว่าเท่าไหร่ เป็นแผงๆแบบเนี้ยเขาก็ขายนะ เป็นเซตละสิบบาทนะคะ ถูกมาก อันเนี้ยที่จะมีทั้งห่วงที่ใส่แป้นใส่อะไรต่างๆเนี่ย มีตั้งหลายชิ้นนะคะ เขาก็ขายส่งแค่สิบบาทนะ อันนี้ต้องส่งขั้นต่ำกี่ชิ้นคะ
สิบสองค่ะ
สิบสองชิ้นขั้นต่ำนะทุกคน เราคิดว่ายังไงก็น่าจะซื้อเกินสิบสองอยู่แล้ว ฝั่งนี้ก็มี คือแบบเยอะไปหมดเลยนะคะ แบบเยอะมาก ปังมากพี่สาวล่าสุดก็คือโดนร้านนี้นะคะ ทุกคนที่เห็นเยอะๆแบบนี้เนี่ย ก็ไม่ได้ซื้อไปใส่เองนะ คือซื้อไปแจกทุกคนเนี่ยแหละ แล้วก็คือแบบเยอะมากอันดูนี้ดิ คือโคตรสวยใครเนี่ยดูคลิปวิดีโอนี้แล้วอยากได้นะจ๊ะ แจกไปเลย ยี่สิบ รางวัล ซื้อไปจุกมาก แล้วก็ เลือกไปหลายแบบมาก คืองงมากว่าสรุป เรามาซื้ออ c เซสซอรี่ให้ใคร ซื้อคุณผู้ชมแล้วหนึ่ง อ่ะ ไปช็อปต่อไม่รอแล้วนะ ไปค่ะทุกคน นี่ผมโดนัทสามอันหนึ่งร้อย มีแบบหน้ามุงหน้ามาอะไรครบว้าย น่ารัก นี่เขามีโดนัทมัดผมด้วยนะ ร้านนี้ก็จะแบบมียี่สิบห้า ยี่สิบ สิบห้าบาทนะคะต่างๆ น่ารักมาก เป็นแบบคิ้วๆ ไม่ใช่ที่คาดผมแต่แบบเป็นที่ผูกอะไรอย่างเงี้ย แปดสิบห้าบาททุกคน แล้วก็คือมี นี่ค่ะคริสต์มงคริสต์มาสติงต่างๆ เยอะแยะมากมาย คนคือแบบแบบเยอะมากร้านนี้ แต่คือเขาก็จะมีหลายราคานะ แล้วแต่เราเลือกนะ แล้วก็จะมีแบบพวกสร้อยแบบน่ารักน่ารักเนี่ย ดูเดี๋ยวให้ดู นี่มีแบบอย่างนี้ด้วยใครที่แบบชอบแบบความคิ้วๆอะไรอย่างเงี้ยคือเขามีทุกอย่างครบเลย ทุกคนค่ะจะบอกว่าแอมมานะ ชื่อว่าร้านสองแปดแปดนะคะ แอมได้ของไปเยอะมาก หมดร้านนี้ไปแบบก็เยอะอะน่าจะเป็นพันอยู่ แต่ว่าจะบอกว่าร้านเขา accessory คือสวยแล้วก็ดูแพง แล้วก็แบบว่ามีทั้งแบบมินิมอลเล่นๆ แล้วก็แบบจริงจังนะทุกคน ใครจะมาช็อปสองแปดแปดได้นะคะ คือเนี่ยเดินผ่านกี่ร้านกี่ร้านดิฉันก็คือโกยของเยอะมากไปค่ะทุกคน โบก็เยอะนะคะ ร้านนี้ก็คือมีแต่พวกโบ accessory ต่างๆเยอะแยะมากมาย มีอย่างนี้ด้วยนะ ใส่ช่วงปีใหม่ ขายแบบ ชิ้นละสิบบาท ครึ่งโหลแปดสิบ คลาได้ทุกแบบนะคะ โอ้ยน่ารักจังเลย เป็นรูปดาว ซื้อแจกนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะ
Dashing through the snow in a one horse.
สี่สิบห้าบาท โอ้ยน้องกวางก็น่ารักเอานี่
อุ้ยอันนี้กวางน่ารัก
เอาอย่างละอัน ไปค่ะคุณผู้ชม เหตุการณ์วิบัติเสียทรัพย์ก็ขอให้บอก ว้าว
ลูกค้าคนสิบแปด รอบก่อนทานนะคะ
เขาบอกว่าให้คนสิบแปดรอบเป็นแบบ sugar burn ด้วยนะจ๊ะ ทุกคนค่ะก็วันนี้นะคะ มาทำคลิปวิดีโอนะคะ พาช็อป สำเพ็งสนุกสนุกนะคะ ใครที่อยากดูคลิปนะคะ เป็นคลิปวิดีโอ เปิดช็อปถุงสำเพ็งนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด follow ด้วยนะคะ แล้วก็คลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราแจกของกันทั้งหมด ยี่สิบ รางวัลนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะคะ แล้วก็ทำตามกติกานะคะในเพจเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ